ดีค่ะชื่อบรรัทแสนทวีศุขค่ะพี่เชื่อเล่นพี่หนิงค่ะก่อนที่จะป่วยใช่ไหมคะปกติเป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บป่วยอะไรเลยแต่วันที่จะเป็นนะมีอาการปวดปวดต้นคอแต่ว่าไม่มีอาการบิงเวียนไม่ไม่มีค่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่มีไม่มีค่ะก็วันนั้นนั่งพักอยู่ประมาณเนึ่อว่าตัวเองลูกเร็วอะค่ะพักอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่ง พอจะลุกขึ้นอีกทีนึ่องว่าตัวเองจะดีขึ้นแต่กลับไม่มคือชาและก็ไม่มีแรงเลยทีนี้คคปากเริ่มเบี้ยวพูดก็ก็พูดติดๆขัดๆคือคือพูดไม่ค่อยได้แล้วค,คือมันเร็วมากแล้วช่วงนั้นเป็นไงคะหมอรักษาเรายังไงคะคือหมอก็อรักษาตามอาการ แล้วก็หมดขัารักษาเยอะไหมคะหน่โทษทีคือเป็นเป็น,ปนใช้สวัสดิการแฟนเบิกได้ะค,ะค่ะก็นอนโรงพยาบาลเดือนหนึ่งะค่ะเดือนนึงคือเดินไม่ได้ลุกขึ้นเองไม่ได้ความรู้สึกตอนนั้นที่ว่าเราคิดว่ายังไงคิดว่าตัวเองจะหายไหมคะตอนนั้นยากยากทำใจไหมคะหรือจิตตกคะตอนนั้นจิตตกค่ะ จีตกมากเราเป็นอยู่อย่างนั้นนานแค่ไหนคะถึงมาเจอเสนิตินประมาณครึ่งปีค่งค่ะ,คะแล้วทาไมถึงได้เจอเสนิตินใครมาเล่าให้ฟังคะอ๋อคุณพรค่ะที่พรแนะนํายังไงคะสนิตินพี่หนิงถึงกล้าทาน <c oughs> คุยเกี่ยวกับญาติาที่ป่วยค่ะให้ฟังอนไตัดสินใจวันนั้นซื้อทานกี่กระปุกคะคือเอาเริ่มต้นชุดหนึ่งเลยค่ะ อมมอกคือเชงค่ะทุบขกระปุกนะคะแล้วทานไปทานแบบไหนช่วงนั้นลองทานนเช้ากับเย็นดูอย่างละหนึ่งเม็ดในค่ะา,าใช่อย่างละหเม็ด้กับเย็นหนูล้วมีอาการไหมช่วงแรกๆค่ะทานยา <ๆ S 2> ล,ลงไปจะมีอาการแบบทีบ่อยแล้วก็เป็นแบบคือระบบสมองเราไม่ดีนะก็เป็นจะเป็นมึนงงง่วงนอนทั้งวัน เป็นนานกี่วันคะอาการบนี้ก็จะอยู่ประมาณสิบกว่าวันอยู่นะแล้วทานไปประมาณหมดชุดเมื่อไหร่คะถึงมีอาการดีขึ้นก็มามาปรับระบบใหม่อีกทีหนึ่งก็คือเก้าระบบอ๋อให้มาทานเก้าระบบค่ะแล้วทานอย่างละเม็ดค่ะเหมือนเดิมค่ะย่างละเม็ดค่ะ คือชุดแรกเราหกตัวแล้วพอมามาปรับก็คือชุดที่สองคือทาน9้าระบบใช่ไหมคะแล้วนานไหมคะพี่หนิงก่อยเราจะรู้สึกว่าเราดีขึ้นชัดเจนสามเดือนสเดือนที่รู้สึกว่าเราดีขึ้นอ่ะดีขึ้นยังไงคะพี่เดินก็คือแบบดีขึ้นแต่ก่อนเนี่ยเราเดินมันจะโ so ซเซนะค่ะ,คะ,อะพอทานตัวน,นี้ไปมันก็จะเหมือนกับว่าเรามีแรงขึ้น เวลาเดินไม่เหนื่อยทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่ใ่ไทานค่ะทานเก้าระบบเหมืนันเลยอ่าก้าระบบเนี่จะทานอยู่ประมาณปีหนึ่งอะค่ะพี่หนิงคิดว่าคุ้มไหมกับคุ้มมากคุ้มมากจังคุ้มมากมค่ะคือคนที่เป็นอ่ะเหมือนเราผ่านความเป็นความตายมาใช่ไหมใช่พอมาเจอราคาขนาดน,นี้มันคุ้มกับชีวิตเราเนาะพี่หนิงกับ ออคุณภาพชีวิตในครอบครัวเราเนาะไปหาหมอหมอทักไหมคะว่าทําไมเราดีขึ้นแบบนี้หมอก็งงอยู่เหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าหมอบอกว่าเ,ออเราตัวใหญ่อ้วนโอกาสที่จะเดินได้น้อยนอยค่ะ,คะคิดว่าจากวันนั้นถึงวันนี้หลังจากทานมาเนี้ยพี่หนิงดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบอะคะเจ็ก็สุดยอดแล้วใช่ไหม ค,คือเดินดขึ้นบันไดได้อย่างนี้ก็โอเคแล้วแต่ก่อนไม่ได้แล้วคนรอบข้างสามีลูกรู้สึกยังไงคะเขาก็ดีแบบนี้เขาก็ดีใจด้วยอยคะค่ะเรารู้สึกมั่นใจเสนิทินขนาดไหนคะตอนนี้ก็คือต้องทานนะคะ <laughs> แล้วเห็นบอกว่ามีคนมาขอทานด้วยเจ้าว่าเขาเห็นพี่หนิงตั้งแต่นอนติดเตียงมาใช่ไหมคะใช่ใช่คนมาทานด้วยเยอะใช่ไหมคะเยอะอยู่ค่ะค่ะส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนที่ที่ที่เห็นเราป่วยค่ะคือแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยไม่ค่ะไม่ต้องพูดเลยก็ให้พี่หนิงฝากบอกผู้ชมหน่อยค่ะว่าฝากว่าเซนิปินดียังไงคือตัวนี้เนาะค่ะถ้าถ้าพูดถึงตัวเองก็ว่าดีดีจริงๆ ก็อยากให้คนอื่นลองอยากปิดกั้นตัวเองใช่ค่ะใช่ขอบคุณมากคราที่ค <c oughs> ่ะ <c oughs> <c oughs>